เราเห็นเต็ม stream แบบนี้เราบอกหูนี่เป็นแสนหรือเปล่า แต่เปล่าเลยราคาแบบปั๊มเตี้ยเลี่ยดินมาก <laughs> และที่สำคัญก็คือตั้งแต่เช้าประทับใจมากว่ามาก่อนทีมงานอีกนะคะ คือทีมงานนี่ไลน์บอกในกลุ่มบอกว่าทีมมาก่อนผมอีกพี่ แล้วมาเช้ายังไม่เท่าไหร่กลับดึกอีก เราถามว่าต้องคิดค่าตัวเพิ่มไหมน้องก็บอกว่าไม่คิด พี่เมย์นะคะเป็นผู้ช่วยของพี่อ้ำอธิชาตินะคะ แล้วก็เป็น Manager Marketing ของบริษัทอาทิตย์เมดโกลบอลนะคะ หรือแบรนด์อาทิตย์นะคะ ตอนนี้กำลังเปิดตัวแบรนด์คอลลาทิตค่ะ ปังมากเลยค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 8 เดือน 8 เนาะคือพี่อ้ำกับทีมงานเนี่ย ต้องบอกว่าเราไม่เคยไลฟ์แบบนี้เลย วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราไลฟ์เต็ม stream แบบนี้ ปกติเราจะไลฟ์กับไมค์มือถือ ซึ่งวันนี้เป็นไลฟ์ใหญ่ โปรใหญ่ 8 เดือน 8 ทุกคนไลฟ์กันเยอะมากๆ แล้วเป็นวันแรกที่เปิดตัวอาทิตย์คอลลาเจนด้วย พึงพอใจมากค่ะ เรายังไม่มีประสบการณ์ในการจ้างแบบนี้เนาะแต่ว่าเราก็ได้ยินมาเยอะเราก็แอบกังวลนิดนึงว่าเราไม่มีความรู้เลยอะไรเงี้ยค่ะ เพราะวันนี้ทีมงานก็บอกว่าเราไลฟ์ได้ 1 ครั้งเนี่ยได้หลายแพลตฟอร์ม แล้วก็เสนอราคามาบอกว่าราคาที่จับต้องได้ เราต้องพูดแบบนี้คือเราเห็นเต็ม stream แบบนี้เราบอกหูนี่เป็นแสนหรือเปล่า แต่เปล่าเลยราคาแบบปั๊มเตี้ยเลี่ยดินมาก <laughs> เราจะแบบว่าอู้ทำไมมาเต็มที่ขนาดนี้ และที่สำคัญก็คือตั้งแต่เช้าประทับใจมากว่ามาก่อนทีมงานอีกนะคะ คือทีมงานนี่ไลน์บอกในกลุ่มบอกว่าทีมมาก่อนผมอีกพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะเรานัดทีมงานอ่ะสายหน่อยใช่ไหมคะ แต่ทีมงานมาเช้ามาก แล้วก็มาจัดเตรียมให้เรา แล้วมาเช้ายังไม่เท่าไหร่กลับดึกอีกนะคะกลับดึกแล้วก็เราถามว่าต้องคิดค่าตัวเพิ่มไหมน้องก็บอกว่าไม่คิด ซึ่งแบบขอบคุณมากๆสำหรับครั้งแรกประทับใจแบบที่สุดเลยค่ะ ให้แบบ100 เต็ม 10ให้เต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้งานเยอะๆนะ